จะเป็นยังไงเมื่อเราทำการเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมือง คุณจะเป็นตำรวจที่ดีหรือจะเป็นตำรวจที่เลว มันจะเถื่อนจะโหดแค่ไหนไปดูกันเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ หน้าที่หลักๆของเราเนี่ยก็จะเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ขั้นแรกให้ไปที่ออฟฟิศและหยิบแฟ้มเอกสารของคุณนี่ก็คือหน้าตาออฟฟิศเรานะครับผมนะอ๋ออะไรวะออฟฟิศพี่มันไม่สวยไม่เท่เลยครับ จะถล่มทับพี่หรือเปล่า ไปครับทุกคน งานของเราก็คือการตรวจสอบเอกสารของทุกคนนะ เราจะต้องดูชื่อดูนามสกุลนะครับ ดูหมายเลขหนังสือเดินทาง มันก็ไม่ใช่งานที่ใหญ่โตอะไรอะครับ
Okay.
อืม พี่เพิ่มว่ามันเป็นอะไรที่โคตรจะง่ายนะ ไปครับทุกคนได้เวลาเริ่มงานกัน แล้วก็ทำการสับคันโยกไปเลยน้อง มาผมทุกคน รถคันแรกที่เราจะตรวจเนี่ยก็คือเป็นรถสมัยสงครามโลกนะครับอ๋อสนิมเตอะมาเลย รถเองขับได้ไงวะเนี่ย หน้าตานี่บ่งบอกถึงความสุขครับผมทุกคนนะ สงสัยหนุ่มคนนี้จะมาเที่ยวนะครับอ๋อหน้าตาเองน่านอนอยู่บ้านนะเนี่ย ขออนุญาตตรวจบัตรหน่อยครับผม เออ งานของเรามาถึงแล้วทุกคนนะลำดับแรกเลยพี่เพื่อจะทำการตรวจชื่อนะครับ ไอ้หนุ่มคนนี้มีชื่อถูกต้องหรือเปล่าโอเค อันต่อไปก็ตรวจหมายเลขพาสปอร์ตตรงกันนะครับ วันหมดอายุบัตรก็ยังใช้ได้เอาทุกคนนะ ต่อไปก็ต้องดูที่หน้าตานะครับ เหมือนนะเป้า อ๋ออย่ากระจับวางครับผมทุกคนนะ ดูจากทรงแล้วเนี่ยไอ้หนุ่มคนนี้ผ่านได้ครับผม โอเค อนุมัติไปเลยเพื่อน ขอต้อนรับสู่ประเทศเอลซัลวาดอร์ น้องๆดูมันดีใจหรือเปล่าวะ หน้าแม่งเหมือนไม่อยากมา ไปครับผม คันต่อไปเชิญ อยากตรวจแบบว่ารถกระบะซิ่งควันดำอะไรเงี้ยเออมีไหม มาแล้วครับ คันนี้ดูทรงเนี่ยเป็นรถจิ๋วนะไหนเอาบัตรมาดูสิ จำเป็นจริงๆหรอก็จำเป็นสิครับ อืม ไม่มีบัตรเราจะเข้าเมืองได้ไง เออ ไปทุกคนชื่อตรงกระเป๋า โอเค ชื่อตรงนะครับ ต่อไปเป็นเลข เอาเฮ้ย เลขพาสปอร์ตไม่ตรงว่ะ ไอ้หนุ่มคนนี้มีพิรุธครับผมทุกคนนะ พี่เพิ่มคิดว่ามันไม่น่าจะผ่านไปได้นะครับ อาจจะเป็นโจรปลอมตัวมาอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณไม่ผ่านนะครับไอ้หนุ่ม ผมจะต้องทำการเอ่อไม่อนุมัตินะครับ กลับบ้านไปนอนซะ เออ คุณกำลังทำผิดพลาดครั้งใหญ่ ผมทำถูกต้องแล้วครับ คุณนั่นแหละไม่ดู เออ ถ้ามีสองร้อยอะผมถึงจะให้ผ่าน ไปแล้วผมทุกคน โอเค เฮ้ย รถเองนี่แบบว่าน่าไปทำรถส่งเต้าหู้เนาะ สวัสดีหนุ่มน้อย หมายเลขบัตรพาสปอร์ตล่ะน้องชาย ก็ตรงนะครับ เหตุผลที่การเข้ามาก็คือมาท่องเที่ยวนั่นเอง หน้าตาก็ตรงปกนะ เขาบอกว่าให้เราส่องไฟดูครับผมทุกคนนะ ขออนุญาตส่องไฟดูนะครับ มีอะไรอยู่ในรถหรือเปล่า เฮ้ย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  เจองูครับผมทุกคน ขออนุญาตตรวจสอบนะว่าใต้เบาะนี้มีอะไรหืมแกะดูเลยครับผมทุกคน พระเจ้า เจอแล้วผม ยาเสพติดสามอันนะครับ อือหือ ไอ้นี่มันแอบเอายาเสพติดซุกซ่อนไว้ใต้เบาะรถ โทษเองหนักแน่นอนไอ้หนุ่มเขาแพ้มาครับผมเปิดดูตรงฝากระโปรงรถเซมีเป้า เจออีกหนึ่งห่อครับผมนะ เอาแล้วเอาแล้วเจอถึงสี่ห่อครับผมตอนนี้ ว่าแต่เองมีสักสองร้อยเปล่าถ้าเองมีสองร้อยอ่ะพี่จะปล่อยเองไปดูเหมือนกับว่าตอนนี้เราจะยังเหลี่ยมไม่ได้ครับทุกคนนะเราเป็นน้องใหม่นะครับเราก็ต้องเล่นตามน้ำไปก่อนนะอืมจับจับไปก่อนนะครับ ขอโทษทีถ้าผมมีอำนาจแล้วอ่ะคุณจะต้องจ่ายเงินให้ผม และแล้วไอ้หนุ่มคนนี้ก็ติดคุกนะครับอืมขังประมาณยี่สิบสามปีนะข้อหาพกโคเคนใส่ถุงอืมมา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 คันต่อไปเจอทุกคนเจโด เป็นรถใหญ่ว่ะเป็นรถใหญ่ว่ะ ดูทรงไอ้นี่ขนของเถื่อนแน่นอนนะครับสภาพแบบนี้ไอแซดนะครับผมคนนี้ชื่อไอแซดนะครับแต่ว่าในบัตรก็คือชื่อไอแซดเอาเฮ้ย ไม่ตรงนะไม่ตรงนะแบบนี้ปล่อยผ่านไม่ได้นะครับเปิดไฟดูว่าทุกคนนะมันต้องใช้เป็นไฟ ยู วี นะครับเออมีร่องรอยการแอบลักลอบอะไรเข้ามาหรือเปล่า บางขนแป้งโรตีผิดกฎหมายมาหรือเปล่านะครับขออนุญาตเข้าไปดูแป๊บ รอยอะไรเนี่ยว้าย โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ บังตกใจเลยครับผมนะตีรถบังนะครับ ดูจากทรงก็ ไม่มีอะไรในรถนะครับขอไปเช็คตรงเครื่องยนต์ดิ บังต้องแอบเอาโรตีไว้แน่ๆเลยอะเอา เอาเป็นว่าบังเนี่ยกลับไปแก้ชื่อนะครับผมนะไม่ผ่านนะครับกลับไปแก้ชื่อแล้วพรุ่งนี้มาใหม่นะบังเออช่างมันเถอะโรตีผมเอาสองแผ่นหน้าถ้าบังมาขายอ่ะ รู้สึกว่าเราจะต้องดูบอร์ดข้อมูลตรงนี้กันก่อนนะว่ามีอะไรให้เราต้องระวังนะครับจะมีการส่งสินค้าเถื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับอายุคนขับก็ประมาณสี่สิบหกปีนะ ผ่านชิวๆอะครับคันต่อไปเชิญ รู้สึกว่าคันนี้จะเป็นคันสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ เป็นรถกระบะเก่าๆเฮ้ย เราต้องโฟกัสคนสูงอายุใช่ไหมทุกคน ผมขอตรวจเอกสารหน่อยซิว่าคุณเนี่ยมีอายุสี่สิบหกปีหรือเปล่าเพราะว่าสายผมรายงานมานะอืมคุณลุงซีโออารานิโตนะผมชื่อถูกนะ เลขประจำตัวประชาชนก็ถูกนะครับโอ้โห แต่ดูตรงอายุครับผมทุกคนนะลุงคนนี้เกิดปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้านะครับถ้าเราเอาปีเกิดลุงมาลบกับปีปัจจุบันเนี่ยมันจะเท่ากับสี่สิบหกพอดีเลยครับผม เฮ้ยไอ้ลุงคนนี้คือคนที่อยู่ในเบาะแสครับทุกคนนะลงมาด่วนเลยครับลุง ลุงอายุสี่สิบหกได้ยังไงมันบังเอิญไปไหมตรงกับเบาะแสเป๊ะๆเลยครับแสดงว่านี่รายใหญ่ว่ะ เบาะแสอะไรมันจะแม่นขนาดนี้วะมาจริงๆด้วยครับผมทุกคนนะ คนอายุสี่สิบหกนะครับเพราะฉะนั้นคุณลุงเนี่ยก็จะไม่ผ่านนะครับกลับบ้านไปกินนมได้เลยเอาเฮ้ยพี่ไปจับเขาทำไมวะ <laughs> เออว่ะจับส่งตำรวจเลยได้ไหมวะทุกคน เอาเอ้ยอาชญากรถูกจับเจโดไอ้ไง ผ่านเฉยกดผิด อยู่ไอ้นี่แหละครับจับได้ถึงสองคนน่ะโหโคตรตึงนะครับ ไปครับผม วันนี้ก็เอ้ยอะไรวะ ใจเย็นจะมีแผนหลบหนีอะไรวะอะไรวะ เฮ้ยน้อง เอ็งเห็นหรือเปล่าในมือพี่มีอะไรเมื่อกี้ใครพูดฮะเอ็งกระเป้า โอ้โหมีคนจะหนีครับผมนะ กล้าหนีหรือกล้าหนีหรือขู่เด็กไปทีนึงกล้าหนีหรือ เออหนีไปเหอะแม่งไม่กลัวเลย <laughs> ขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับขนาดเอาขวานฟันมันยังนิ่งอ่ะทุกคนนะ จิตใจยังทำด้วยอะไรเนี่ย วันที่สามเอาทุกคนนะผู้บังคับบัญชาบอกว่าเราต้องทำการไปส่งนักโทษที่ค่ายแรงงานนะครับ อ้าวผมอยากตรวจรถอยู่เฉยๆอ่ะมันสบายดีแล้วเฮ้ยมาใช้พี่เพื่อไปทุกคนเราต้องไปนำนักโทษออกมานะครับวันนี้ แม่งขออนุญาตถือขวานก่อนนะครับเผื่อมันแบบว่าทำลายพี่อะไรเงี้ย ไหนอะครับไหนอะครับไหนบอกจะหนีอะครับก็ไม่เห็นจะหนีได้เลยไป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  ย้ายไปที่รถครับผมทุกคนเฮ้ย กดย้ายปุ๊บแม่งหายตัว
หายตัว
อ๋ออย่างกับนารูโตะ ไปครับทุกคนเออก่อนไปเราต้องเอาของกลางไปด้วยครับทุกคนนะเกือบลืมนะครับเราต้องทำการเอาของกลางไปด้วยนี่เลยเป็นโคเคนสี่ถุงนะครับที่เรายึดได้เมื่อวานถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผม let's go น้องชายโอ้โห ดูสภาพรถครับผมนะโอ้โหมีวิทยุด้วยไม่อยากฟังครับโทษที อันนี้คืออะไรวะ <laughs> สภาพเครื่องยนต์เหรอวะเนี่ย ปั่นจักรยานไปดีกว่าไหมเนี่ย มันบอกให้พี่เอาของกลางใส่เข้าไปในรถว่ะทุกคนนะแต่เพิ่มคิดว่าในเมื่อเราจะเป็นตำรวจเลวแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการเนียนๆครับผมทุกคนนะพี่ว่าจะใส่โคเคนไปแค่หนึ่งถุงละกัน ที่เหลือพี่จะไปขายนะครับอืมการเป็นตำรวจชั่วเนี่ยมันต้องทำแบบนี้น้องพร้อมแล้วก็ let's go สตาร์ทรถมาแล้วจ้า เลือกขับรถนี่ขอให้บอกครับผมไปกันเลยเพื่อนเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยว อ๋อเล่นมาตั้งนานครับทุกคนนะเราเพิ่งเห็นหน้าตัวเองนะครับ ไปเลย เฮ้ยข้างหน้าขับช้าอย่างวะอะไรวะ เปิดบ่อไป จุดที่เราอยู่กับที่เราจะไปเนี่ยโคตรไกลเลยครับทุกคนนะ ขับทีพี่ว่ามีสิบนาทีเนี่ย เปิดบ่อไปเลยเพื่อน โอเคตอนนี้ถึงแล้วครับอยู่บริเวณซ้ายมือดิฟเข้าไปเลยครับผม โอ้โหประตูเปิดเองด้วยเหรอวะ ตึงจัดไปจริงน้องชายเข้าไปเลยครับ ฮู้ นี่เหลือคือค่ายกักกันใช้แรงงานเชโด ดูเหมือนจะเป็นแบบว่าเหมืองถ่านหินนะครับ ไปลำดับถัดไปก็ไปส่งนักโทษครับผมทุกคนนะ ไปบอกแบบว่าพัสดีตรงนี้นะครับ สวัสดีสหายฉันชื่อจ่ามาดาลอฟฉันเป็นผู้คุมที่นี่ได้ทำการเอานักโทษมาฝากไว้ที่ฉันได้เลยครับสุดหล่อเอาไปเลยสองคน เรียบร้อยครับทุกคน สมบูรณ์แบบ ก็แบบว่าเอ้าน้องๆดูครับผม โอ้โหนี่คือนักโทษที่โดนใช้แรงงานนะครับให้ตายเถอะ นายขนหินเหรอเพื่อนเอาไปทำอะไรอ่ะ สงสัยเอาไปแต่งบ้านนะครับขอคุยกับนักโทษดิ คุยไม่ได้ด้วยครับผมนะ โอ้โหยกกี่วันหมดวะเนี่ย ดูทรงแล้วแบบว่าถ้าเดินนี่อย่างเบื่อนะครับน้องๆดู ไปเอาทุกคนเป้าหมายต่อไปก็คือเราต้องไปหาร้านของแวนนะครับผมนะเพื่อดูเครื่องมือบางอย่างนะครับ เอาล่ะตอนนี้เรามาถึงร้านของแวนแล้วครับทุกคนนะมันคือร้านอะไรก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นชื่อร้านนะโอเค เข้าไปดูดิเองมีอะไรดีไว้น้องว้าวเป็นร้านขายปืนนะผมทุกคน ปืนก็สองร้อยห้าสิบเหรียญนะครับซื้อกระสุนด้วยน้องกระสุนเอาสัก เอ่อเอาสักห้าแม็กก็พอนะครับ อ้ายวันที่สี่มาแล้วครับผมนะ ตื่นได้แล้วเรามีงานยุ่ง วันนี้คุณจะจัดการกับรถขนส่งสินค้าไปต่างประเทศเหรอ โอ้พี่ชอบนะตรงๆพี่เบิ้งคิดว่าพี่ชอบงานตรวจคนเข้าเมืองมากกว่าครับ สวัสดีครับพี่สุดหล่อโอ้ไอหนุ่มคนนี้หน้าเหมือนพระเอกสไปเดอร์แมนเลยเนี่ยดูชื่อก่อนครับผมแล้วก็ดูเลขบัตรนะครับตาม step โอเคตรงหมดทุกอย่าง เอ่อขนสารเคมีแล้วก็ถังไวน์เหรอ ขออนุญาตตรวจสอบนะครับเออคุณขนถังไวน์แล้วก็สารเคมีมาใช่ไหมฮะเออเออลิ้นเป็นอะไรเนี่ย สารเคมีสี่ถังถูกต้องนะครับแล้วก็ถังไวน์หนึ่ง ก็ถูกต้องในพี่โอ้โห ขออนุญาตเช็คเอ่อแสง ยู วี ในรถพี่ดิ มีตำนงตำหนิอะไรไหมครับ ดูจากทรงก็ไม่น่ามีอะไรนะ รถลายดอกไม้ขนาดนี้นะครับไม่น่าทำผิดกฎหมายนะ เฮ้ยน้องนี่มันไม่ธรรมดาแล้วน้องๆดู ถ้าเราไม่ฉายไฟเราไม่เห็นนะครับมีรูปสัญลักษณ์งูอยู่บนถังอะเฮ้ย ทำไงวะเอาขวานทุบเหรออุ้ยเอาขวานทุบครับผมอุ้ย พบบุหรี่ครับผมเจโด เอาแล้วไอ้น้องมันละครับ เองนี่ซุกซ่อนเก่งจริงๆ เองคิดเหรอจะหลบสายตาพี่ไปได้ เก็บไม่หมดเลยน้องเยอะจัดถังถังนี้ก็มีเหรอ โอ้โหบุหรี่เถื่อนทั้งนั้นเลยครับ ตีจนขวานหลุดมือ งั้นก็แสดงว่าพี่เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าเมืองผมได้นะครับเพราะว่าสายตาผมมันดีเกินไป มาเลยน้องหน้าตาอย่างกับพระเอกสไปเดอร์แมนทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้ จับเลยครับ เรียบร้อย ค่ะต่อไปเชิญครับผม คือเอาง่ายๆนะอะไรไม่ตรงกันก็ห้ามผ่านแค่นั้นแหละ สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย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 อะไรวะยังไม่ได้ดูเลยไม่มันหนีครับผมทุกคน เฮ้ยนี่มันหนียังไม่ได้ดูข้อมูลเลย ได้เลยน้อง บทไล่ล่าเลยล่ะพี่ชอบสตาร์ทรถไปครับผม เฮ้ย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 ตื่นเต้นกันหน่อยครับผมนะ <laughs> แต่เพลงไอ้รถแม่งไม่บิ้วเลยเออไล่ล่าทุกคนไป มาแล้วจังวะนี่ หยุดผู้ลี้ภัยให้ทันครับผมนะ กำลังจะกดดูชื่อเลยแม่งเหยียบเลยนะ เองจะหนีรถพี่เลยน้องเองรู้ไหมรถพี่รถอะไร รถส่งน้ำเต้าหู้ยังไงเล่า ตามครับผม ตัวตึงมะเนี่ย โอ้โหรู้สึกว่ามันจะขนวัวมาตัวหนึ่งด้วยนะครับ หรือว่าวัวตัวนี้คือวัวที่กลืนยาเสพติดเข้าไป ไปกันใหญ่แล้วสมองสมอง หยุดเปิดบ่อด้วยเออ วัวนิ่งจัดครับผมนะ หยุดครับไอ้น้องหยุดครับหยุดครับ เออมันติดว่ะมันติดว่ะ จอดดักหลังไปเลย เฮ้ยวัวปลอมเมื่อวานทำไมวัวมันนิ่งจัง หยุดครับหยุดครับโอ้โหมีปืนยังไม่ได้ใช้ปืนเลยหยุดอย่าขยับ ชูสองมือขึ้นฟ้าไอ้หนุ่ม เอ็งกล้ามากเลยนะที่จะหลบหนีพี่เอ็งกล้ามากเลยนะเออสมบทบาทสมบทบาทว่าแต่มีสักสองร้อยไหมน้องเดี๋ยวพี่ปล่อยเลย เอ่อต้องทำการจับกลุ่มครับผมนะ ต้องจับไปเลยเรียบร้อยครับผม ไหนขอดูวัวดิเฮ้ย วัวปลอมจริงๆด้วยครับผมนะโอ้โหมันหลอกเรานะครับ ทุบดูได้ไหมวะ ทุบดูดิข้างในมีอะไร ไหนดูดิโอ้พระเจ้ายาเสพติดครับผม มีอันเดียวเนี่ยนะ ต้องรีบกลับครับผมทุกคนนะตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีโทรศัพท์เข้ามานะครับ เองจะโทรมาทำไม เล่นตั้งนานไม่โทรมาโทรตอนพี่ออกมาข้างนอกเลยนะเจริญพรญาติโยม เฮ้ยขับแบบใหม่เอาทุกคน ขับแบบดอมเทเลเบเดโต้ขับถอยหลังครับผม โอ้โห พี่ว่าขับถอยหลังให้เร็วกว่าเดินหน้าอีกนะเนี่ย <laughs> แม่งฉีกทุกกฎการเล่นนะผมขับไปเลยน้อง เป็นไง ยอดนักซิ่งเรามันแบบว่าสอนพี่มานะอืม มาถึงแล้วผม สายเรียกเข้าต้องรีบกลับไปรับด้วยนะประเด็น โอเค ลงรถแป๊บ ใครมันโทรมาวะ เรารู้จักคนอื่นด้วยเหรอวะเนี่ย เอ่อรับครับผม ฮัลโหลครับสวัสดีครับ สหายเราขาดการติดต่อกับกองพลน้อยของจ่ากาลิลอฟเขาตามล่าพวกกบฏกับกำปั้นโลหิตนี่เป็นเรื่องเร่งด่วนรีบไปที่นั่นให้โดยเร็วที่สุด อะไรวะอยู่ดีก็มีงานเข้าเอาทุกคนนะอะไรของลุงเนี่ยปะโถ เราต้องกลับไปช่วยกองพลอะไรสักอย่างนะครับ อุ้ยมีปืนให้ด้วยว่ะ โอ้แต่พี่เพิ่มซื้อมาแล้วครับ ไม่ตายเออการที่มันให้ปืนมาแบบนี้มันแน่นอนครับผมนะมันต้องเกิดการปะทะครับผม ไป ได้เวลาบูแล้วน้องชายเอ้ามีโกหูด้วยครับผมนะรอบนี้ พี่ว่าเกมนี้มันก็เล่นเพลินดีนะทุกคนนะพี่ก็ต้องบอกเลยว่าพี่ไม่เคยเป็นคนที่แบบเล่นเกมเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นเกมแรกนะที่พี่แบบว่าเล่นจริงจังนะครับไปครับผม เราจะต้องทำก่อนนี่ไงถึงแล้วโอ้ เข้า cutscene ครับผมใช่เปล่า ขอให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะโอ้เหมือนมันจะตกลงทำธุรกิจมืดหรือเปล่าผม ไม่อยากเชื่อเลยกา กาลีลอฟจะร่วมมือกับพวกนั้นเอ้าไอ้พวกนั้นโจรเหรอ ว้าว ออกไปจากที่นี่กันเถอะครับผมครับผมสตาร์ทรถอุ้ย ไว้เฮ้ยโอ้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 โดนยิงครับผมนะ แม่งสตาร์ทรถไม่ได้ด้วยเมื่อกี้นะครับโดนยิงไปแล้วเพื่อนฉันเพื่อนหูผมอืมอืม หรือว่ามันต้องทำการอุ้ยเฮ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 ้ย <laughs> ยิงไม่โดนเลยกูตายกูตายแน่นอนตายแน่นอนโอ้โดนลุม อย่าเข้ามาเอือตาย โอ้อะไรวะแม่งโดนลุมครับผมนะยี่สิบต่อหนึ่งนะเมื่อกี้ เมื่อมีคนเชื่อว่าคนเสียชีวิตพวกกบฏจึงหนีออกจากโรงเลื่อยหลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งชั่วโมงผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้องก็ส่งคนมาช่วยเราบาดแผลบนศีรษะของคุณดูเหมือนว่าจะไม่หนักโชคไม่ดีที่สหายโซโร่นั้นไม่โชคดีแบบคุณ เอ้ามันเป็นการแบบว่ายังไงเราก็ต้องตายครับผมทุกคนใช่ไหมเอาตรงถ้ามาสักร้อยคนพี่ว่าพี่ก็เอาอยู่นะครับ อยู่โรงพยาบาลอะเกลทุกคนสำหรับ part นี้ก็ไว้วันนี้ก่อนละกันนะครับถ้าน้องชอบคลิปแบบนี้ก็ทำการคอมเมนต์บอกให้เพิ่มหน่อยนะถ้าผลตอบรับดีเนี่ยเราจะเจอแนวนี้กันบ่อยๆนะครับฝากกด subscribe like share แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไว้ด้วยเพื่อที่จะได้จากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ